ปีหน้าบริษัทของพวกเรา จะต้องตีตลาดเอเชียให้ได้
มึงว่ามันเล่นใหญ่ไปปะวะ
เราว่าอเมริกาเลยปะ
ถูกต้อง
หนักทั้งคู่
ไม่ว่าคุณจะอยากสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง แบบเนี้ย หรือที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้ว และอยากมาต่อยอดสิ่งนั้นแบบนี้ ก็ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อว่าทุกธุรกิจจะสำเร็จได้ ต้องมีคนบริหารเก่งๆ วางแผนดี ไอเดียแจ่ม มองธุรกิจในแบบทะลุปุโป่ง ที่นี่เราจะโค้ชให้คุณเป็นคนคนนั้นด้วยประสบการณ์จริง และด้วยหลักสูตรบริหารธุรกิจให้คุณเลือกเรียนถึง ห้า สาขาเลยทีเดียว
ขอบคุณนะคะพี่ จริงๆ พวกเราสามคนนี่ก็มีความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจกันสักครั้งหนึ่งนะคะ
ลงทะเบียนเลย อยากเจอ